เขารักคือความสุข ที่จะไปพร้อมกันเวลา เขารักคือสายลมผ่าน อย่างไม่มีจุดหมาย เขาว่ารักแค่สวนทางกัน อาจจะจำได้จนวันตาย ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไง แค่ได้รักก็พอ อยากหยุดการเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีด้วยกัน สิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้ที่มีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอ เขาว่ารักคือคำตอบ แต่ทางนั้นเป็นของใคร ความทรงจำส่วนนี้ในใจ แค่ได้รักก็พอ อยากหยุดการเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีด้วยกัน สิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้ที่มีกับเธอใช้ทุกวินาทีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอ
ไอ้มือเบสครับผม
อยากหยุดกาลเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีด้วยกัน สิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้ที่มีกับเธอใช้ทุกวินาทีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอ อยากหยุดกาลเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีด้วยกัน สิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้ที่มีกับเธอใช้ทุกวินาทีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอ ขอเสียงดังๆให้โออิชิหนึ่งรอบเลย ขอบคุณครับ
และนี่คือหมายเลข OBB 227 กับวง Perfect Moment
Perfect Moment เชิญด้านล่างเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยฮะ เชิญด้านหน้าเลยครับ
ยังไม่ต้องเก็บของนะคะมาเลย
โอ้โห
เรารู้ผู้ช่วยคุณเยอะ
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะ เชิญด้านหน้าก่อนเลยค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับ โอ้โห แต่ละคนนะฮะ สุดยอด
เหน็ดเหนื่อยและหนักหน่วง
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังคอมเมนต์กันนะฮะ
ค่ะ
ลงมาครบหรือยังเอ่ย
เชิ ญเลยได้ไหมคะ <laughs> เชิญเลยได้ไหมคะ yeah ใช่
นะตอนนี้ก็เริ่มทยอยทะแยงลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ทยอยก็พอ
ไอ้เขาทะแยงเฉียงลงมาไง
ต้อง อ๋อโอเคต้องทะแยงลงด้วยนะ
นะฮะ
พร้อมไหมคะ
โอเค ครบแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ขอมอบหน้าที่การคอมเมนต์ให้กับครู X ครับ ครู X ครับ Perfect Moment เป็นยังไงบ้างครับ
เชิญค่ะ
ครับก็ สั้นๆนะครับ ก็ไม่รู้จะติอะไรเลยครับ เป็นวงที่ balance แบบเนียบมากเนียบมากจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปก็ อยากเห็นแบบ โชว์ skill กันแบบเข้มข้นมากกว่านี้มันได้อีกนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครู X มากครับ
ขอบพระคุณคุณเอสค่ะ
โอ้โห และนี่คือ
และนี่ก็คือ OBB 227 กับวง
227 ครับ
Perfect Moment ค่ะขอบคุณค่ะ
Perfect Moment ครับขอให้โชคดีครับ โอ้โห
เรียกได้ว่ากรรมการของเราบอกว่าไร้ข้อติ
ไรข้อติ